ตั้งแต่เธอมาอยู่ที่นี่ ยายมิวนิสัยเสียขึ้นมาก เธอควรจะพิจารณาตัวเองได้แล้วนะรสิกา
รัสิกา เรายังมีเรื่องต้องคุยกันอีกมาก วันนี้ฉันจะไปทำงานที่ไร่ แล้วฉันก็อยากให้เธอไปด้วย เปลี่ยนบรรยากาศบ้าง เผื่ออาจจะได้รู้สึกดีขึ้นบ้างไง
ฉันทำอะไร ลงไปในวันคืนที่ผ่านเป็นบาดแผล ที่ทรมาน
คุณวรึกคะ
ฉันจะโค่นต้นพยอม
โค่นต้นพยอม
ใช่ เธอจะได้ไม่ต้องไปคิดถึงเรื่องในอดีต แล้วก็จะเปลี่ยนชื่อเรือนพยอมเป็นชื่ออื่นด้วย เธอเห็นด้วยไหมรัสิกา
ถ้าคุณทำอย่างที่คุณพูด จะมีหลายคนที่เสียใจนะคะ อย่างน้อยก็คุณย่าและก็ฉัน แล้วฉันก็จะไปจากที่นี่
ต้นพยอมมีอิทธิพลกับเธอมากขนาดนั้นเลยเหรอรัสิกา เธอเพิ่งมาอยู่ที่นี่ แต่กลับผูกพันมากกว่าคนที่นี่ซะอีก
แล้วคุณจะโค่นจริงๆหรือเปล่าคะ
แล้วถ้าใช่ล่ะ รัสิกา เธอหนีฉันไม่พ้นหรอกนะ
แค่ฉันยกกระเป๋าออกจากบ้าน ฉันก็หนีคุณพ้นแล้ว
แล้วให้ไปตามหากันอีกในชาติหน้าด้วยไง
คุณสัญญาก่อนสิคะว่าคุณจะไม่โค่นต้นพยอม
ถ้าฉันไม่รับปากล่ะ
ต้นพยอมต้นนี้มีความสำคัญมากนะคะ เป็นตัวแทนความรักของคุณพฤกษ์กับคุณพยอม ถ้าไม่มีต้นพยอมก็ไม่มีเรือนพยอม ไม่มีตำนานที่คุณย่าของคุณเล่าอยู่ทุกวัน
เก่งมาก เก่งมากๆ เล่านิทานเก่งสมกับเป็นครูพี่เลี้ยงเลยอ่ะ
ฉันไม่ได้เล่านิทาน ฉันพูดความจริง
วรึกคะ วันยังยืนยันนะคะ ว่าแม่รัสิกาเนี่ย มีปัญหาทางจิต วันเรียนมาค่ะ อาการแบบนี้นะคะ เรียกว่าอาการหลงผิด จะชอบเห็นนั่นเห็นโน่นเห็นนี่ แล้วก็มาผูกคิดว่ามันเป็นเรื่องจริง วันว่านะคะ จับส่งจิตแพทย์นะคะ
แล้วการที่คุณวันเห็นผี เห็นดวงวิญญาณอยู่บ่อยๆ ไม่ทราบว่าเป็นอาการหลงผิดหรือเปล่าคะ ใครกันแน่ที่ควรพบจิตแพทย์
เธอสองคนที่พอกันเลยนะ ไปแล้วสิกา เรายังคุยธุระกันไม่จบ อยากให้ยายจารุวรรณยืนด่าชอดๆได้ไง หรือว่าชอบ อุตส่าห์ช่วยแก้ปัญหาให้ยังทำหน้าแบบนี้อีกเหรอ ระวังจะโดนทำโทษนะ ไป